โรงเรียนละ2ตัวละกันขอตัวผู้ตัวหนึ่งตัวเมียตัวหนึ่ง ตกแต่งไก่ ตกแต่งไก่แล้วเดี๋ยวจะมีการประกวดนะครับการประกวดในที่นี้คือผมจะถ่ายรูปไก่ตัวผู้กับตัวเมียของโรงเรียนพวกพี่เนี่ยเอาไปขึ้นเว็บแล้วให้คนทั่วไปเนี่ยโหวต นะครับอีกประมาณ8เดือนเรามาดูผลกันว่าใครจะได้ผลโหวตมากกว่ากันนะฮะ หรือให้จะให้ถ้าไม่ไวกว่านั้นก็ให้ส่ง SMS ก็ได้นะครับข้อความละ6 บาท สงสัยพวกพี่ไปคิดกันเองเนี่ยเลยดูเดี๋ยวแจกอุปกรณ์ก่อนนะฮะ
ผมยอมแพ้ครับ ผมลงมา
อุปกรณ์อันแรกก็มีแก้ว ที่ตัวอย่างที่นำมาใช้คือแก้วกระดาษเพราะว่าตัวนี้มันจะวาดรูปได้ง่ายแล้วก็เวลาระบายสีมันจะติดดีกว่านะครับแต่ถ้าเกิดเราอยู่ที่โรงเรียนเราก็นั่นแหละเอาแก้วอย่างนี้ก็ได้ ให้เด็กเก็บมานะครับ แล้วเราก็อธิบายวิธีให้เด็กลองทำเล่นก็ได้ให้ตกแต่งอย่างเด็กบางคนอาจจะมีความคิดดีหน่อย แต่งเป็นไก่ตัวผู้แต่เป็นหมีแพนด้า ก็ทำเป็นหมีแพนด้าหรือเด็กบางคนที่แต่งเป็นผีตาโขน เป็นไก่ตัวเมียที่ไปเล่นผีตาโขนอย่างนี้ก็ได้แล้วแต่นะครับ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวเราจะใช้อุปกรณ์ที่ มีอยู่เหลืออยู่จากเมื่อเช้าให้เป็นประโยชน์นะครับ เราอาจารย์ก็บอกว่าขาดแคลน นะครับเน้นขาดแคลนเราก็เอาอุปกรณ์ง่ายๆประหยัดประหยัด เอาแต่เศษวันนี้เอาแต่เศษมาใช้แล้วกัน
แล้วก็ ขาดแคลนแล้ว
2ตัวนะครับตัวผู้1ตัวตัวเมีย1ตัวนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาไปโหวตจริงๆนะครับที่เว็บ seal2thai.org โหวตจริงๆครับ เนี่ยแล้วเดี๋ยวรูปวันนี้ก็จะเอาขึ้นแล้วเนี่ย เย็นนี้เอาไปขึ้นเลย เพราะฉะนั้นเวลา
ถ้าเสียงไม่ดีเราก็อ้างอาจารย์ว่าเป็นไก่กระเทยก็ได้
ผมไปถ่ายรูปก็ เอามีไก่กระเทยเฮ้ยเดี๋ยวแจกกลุ่มนั้นอีกตัวหนึ่ง
เยอะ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 
เสียงไม่ดี ดี
แสดงว่า ถ้ามีครูอย่างพวกพี่นี่เด็กน่าจะมีจินตนาการสูงนะครับเพราะว่าถ้าครูมีอิสระทางความคิดเนี่ยเด็กก็จะกล้าแสดงออกนะครับแต่ถ้าไม่ใช่ครูบอกเฮ้ยทำไมเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ก็ มันก็ไม่ได้นะฮะ
เอ้า
ก็พูดเนี่ย
ไก่ตัวผู้เอาหางสั้นหรือหางยาวดีครับ หางยาวอะครับถ้าไก่ตัวเมียครับ ต้องแสดงว่าต้องเอาหางสั้นตัวหนึ่งหางยาวตัวหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราเพราะว่าเวลาเราสอนเราจะได้ให้เด็กเปรียบเทียบว่า ระหว่างเส้นด้ายยาวกับเส้นด้ายสั้นเนี่ยอันไหนมี เสียง มากกว่ากันเดี๋ยวผมไปเอาสีเมจิกยังอยู่หรือเปล่า
ใครมานี่แล้วใครมานี่แล้ว ใครจะไป
ทำจะเหมือนอังกะลุงเนี่ย อ๋อ จริงๆจริงๆควรจะไปลองครับแต่ว่ามัน มีความหนาของไม้ไผ่เยอะถ้าพี่เอาแบบบางๆก็น่าจะได้อยู่ ครับผม ไผ่อะไรครับบางๆ
มันจะมีหลายไผ่
ครับ ครับแต่ว่าคงต้องหาเชือกเหนียวๆหน่อยถึงจะได้สะท้อน ครับน่าจะลองดูก่อนนะลอง
ไม่ได้เลย
ครับ
เพราะเด็กจะทำได้เลย
ใช่
แล้วก็เอากระดาษดำ
ไม่รู้แหละเอา สื่อที่ทำง่ายๆแจกก่อนบ่าย 4:10 จะได้กลับไปนอน
เนี่ยพอดีไหม พอดีวะ พอดีเนาะ
ไก่ของเรามันไก่ ปักไหวปักไหวปากมันใหญ่หน่อย
พอดีไหม
ว่าฉัน งอนนะงอน
ไก่ตัวเมียหน่อย
<laughs>